โยโยโยบายมันตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ครับเดี๋ยวพี่เจจะปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลรองจ่าฝูงครับจะเปิดบ้านเจอกับบอร์นมัธอันดับสิบอาร์เซนอลหกสิบเจ็ดแต้มจากการชนะสิบแปดเสมอสิบสามแพ้สามนะครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเสมอพาเลซมา สองสอง ครับกลางสัปดาห์เล่นแชมเปี้ยนลีกนะครับไปแพ้คาบ้านให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงมาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับมิเกลอาร์เตต้าตัวเจ็บก็ตัวเดิมๆนะครับกาเบรียลมากัลเยสคาลาฟิออลี่เชซุสไคฮาแวร์ตทีเนี้ย น่าจะมีการ rotation พอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าสถานการณ์ในลีกมันก็ไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้วครับในขณะที่เกมกับเปเชก็ยังต้องเน้นในเกมที่สองนะครับดูแล้วเนี่ยคือคิวออซาลิบาอาจจะต้องเล่นต่อนะครับแต่ว่าแบ็คเนี่ยอาจจะใช้เบนไวท์กับเทียนี่แล้วโอเลซานเดอร์ซินเชนโกก็ขยับไปเล่นกลางกับจอร์จินโญ่ได้นะครับตัวรุกก็เอ็นวาเนรี่ราฮิมเซอร์ลิงเนี่ยพี่เจตมองว่าอาจจะได้เล่นในเกมแบบนี้นะครับและอาจจะมีตัวหลักประคองบางคนครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่บอลหมัดห้าสิบแต้มจากการชนะสิบสามเสมอสิบเอ็ดแพ้ไปสิบเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอแมนยูไนเต็ด หนึ่งหนึ่ง นะครับอันโดนีอีราออร่าจะไม่มีรันคริสตี้ที่ยังเจ็บแล้วก็เอวานิลสันกองหน้าตัวเก่งติดโทษแบนนะครับคืนวันนี้หลักๆประตูเป็นเกป้าเกมรับซาบันยี่กับฮุยเซนนะครับตรงกลางไทเลอร์อดัมแล้วก็อาจจะเล่นเป็น false nine นะครับใช้ทราเวเนียจัสตินไคเวิร์ดแล้วก็องตวนซาเมนโยแล้วก็ดันเอาแดงโกออตตาร่าไปเล่นเป็นกองหน้านะครับเจอกันนัดแรกบอลหมัดเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมอาร์เซนอลยังเป็นต่อเล่นเอมิเรตแต่พี่เจดูแล้วเนี่ยอาร์เซนอลคงประคองให้จบรองแชมป์หรือไม่ก็อยู่ในห้าอันดับแรกเพื่อไปแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ไปเน้นในเกมกับเปเชนะครับในขณะที่บอลหมัดช่วงหลังเหนียวแน่นด้วยครับสี่นัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสามไม่มีเอวานิลสันแต่ว่าที่เหลือก็เล่นกันได้นะครับดูแล้วไม่ง่ายสำหรับอาร์เซนอลพักก็น้อยกว่าครับหน้าวัดใจบอลหมัดซื้อสองมุมนะครับจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยให้เชียร์บอลหมัดเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย